สวัสดีครับเพื่อนๆครับลืมสนิทเลยครับเพื่อนๆตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันครับเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของข้าวหอมมะลิหลังจากที่ทำมาแล้วในคลิปวิดีโอนี้40วันแล้วครับเพื่อนๆครับเช่นเคยครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำครับคือเพื่อนๆหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าข้าวของเราเนี่ยในแปลงเนี้ยใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับก็สูตรที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นสูตร15 78ครับเพื่อนๆแล้วลองมาดูความสมบูรณ์ของข้าวครับเพื่อนๆดูลักษณะทรงกอนะครับลักษณะต้นของข้าวครับก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับถามว่าพี่ครับผมใส่ปุ๋ยสูตรพี่แล้วทำไมข้าวผมไม่ค่อยมีกอเหมือนที่พี่ทำเลยล่ะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกันก่อนนะเพื่อนๆนะว่าดินของผมเนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุที่สูงมากนะครับซึ่งเราไม่ได้เผาฟางมาก็เป็น10 ปีแล้วครับเพื่อนๆก็คิดดูสิครับว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินมันจะขนาดไหนครับภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเจนมากเลยครับเพื่อนๆว่าปริมาณสัดส่วนธาตุอาหารที่ข้าวหอมมะลิ105แป้งที่ผมทำนี้ที่เหลือน้ำนี้ได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นสัดส่วนที่พอดีครับอีกความลับหนึ่งครับเพื่อนๆลองสังเกตดูระดับน้ำที่ผมไว้ในแปลงนาครับแล้วก็สังเกตดูที่โคนข้าวครับเพื่อนๆเห็นไหมครับทำไมเราถึงไว้ระดับน้ำเพียงเท่านั้นเหรอครับแน่นอนครับเราต้องการให้ดินอย่างน้อยๆนะครับต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ได้รับออกซิเจนบ้างครับเพื่อการแลกเปลี่ยนประจุไอออนนะครับเพื่อทำให้ประสิทธิภาพการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารพืชเป็นไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองฟังเสียงนะครับเสียงที่ผมเดินอยู่ในแปลงนานี้นะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงครับครับเสียงนี้มันเป็นเสียงที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนครับเพื่อนๆว่าเราไม่ได้โกหกเพื่อนๆครับเกี่ยวกับปริมาณอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในแปลงนาของ ผมเองนะครับว่ามันมากหรือน้อยเพียงไหน เพื่อนๆลองสังเกตดูครับจากเสียงที่ผมเดินมันเป็นสัญญาณบอกอะไรครับมันเป็นสัญญาณบอกว่าดินมีลักษณะฟูรวมนะครับและสิ่งที่ดินนี่แหละครับมันส่งผลต่อมายังข้าวที่ทำให้มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะถึงแม้ว่าจะถูกน้ำท่วมแล้วก็ลวกมาอยู่ระยะหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้การเจริญเติบโตของข้าวหยุดชะงักลงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการปรับโครงสร้างพื้นฐานของดินที่ดีนะครับให้กับการปลูกข้าวของเราเนี่ยมันส่งผลต่อที่ดีๆหลายเรื่องให้กับเราโดยตรงเลยครับ1คือเรื่องของการลดต้นทุนนะครับของการใช้ปุ๋ยเคมี2คือทำให้ปริมาณผลผลิตที่ได้ในแปลงนาเพิ่มขึ้นครับต่อมาก็คือการทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่นะครับของเรามันดีขึ้นนะครับทำให้เราทำเกษตรได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับครับรอบต่อไปนี่ก็จะใส่ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละครับคือรอบที่2นะของการใส่ปุ๋ยในนาแป้งนี้ครับส่วนว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรงั้นเหรอครับก็เป็นสูตรเดิมครับเพื่อนๆเนื่องจากราคาของปุ๋ยตอนนี้มันก็ขึ้นทุกตัวดังนั้นเราก็ยังใช้ปุ๋ยสูตรเดิมอยู่ครับแต่อัตราการใช้ก็คือจะลดลงครับให้เหลือเพียงแค่ 15-20 กิโลกรัมต่อไร่ครับดังนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะสะท้อนให้เพื่อนๆเห็นว่ามันไม่ใช่อยู่แค่การเลือกปุ๋ยที่ดีนะครับให้ตรงกับข้าวอย่างเดียวแต่การมุ่งเน้นปรับโครงสร้างของดินให้ดีเนี่ยมันยังเป็นหัวใจหลักและเป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตรทุกๆชนิดนะครับไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะนาข้าวเท่านั้นมีฝากเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆคือตั้งแต่ข้าวช่วงอายุ20วันไปจนถึงช่วง45วันเนี่ยครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ ข้าวค่อนข้างจะอันตรายมากถ้าใครใส่ปุ๋ยที่มีสัดส่วนไนโตรเจนสูงมักจะเจอปัญหากับหนอนกอแล้วก็หนอนใบขาวหรือหนอนชอนใบนั่นเองครับการควบคุมสัดส่วนเรโชของปุ๋ยให้สมดุลกับข้าวให้เหมาะสมกับช่วงเวลาจะส่งผลให้ข้าวลดปัญหาการเกิดโรคเชื้อราแล้วก็ปัญหาเรื่องของหนอนได้โดยตรงครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยตรงครับโดยที่ไม่ต้องมุ่งเน้นไปหาแต่ยามารักษาและบรรเทาอาการที่ปลายเหตุครับ